สองวิธีช่วยเพิ่ม GLP-1 อย่างที่ทราบถึงประโยชน์ของ GLP-1 นะคะ ทั้งลดน้ำตาลในเลือด ลดน้ำหนัก ลดความอยากอาหาร ลดไขมัน ประโยชน์ต่อสุขภาพอีกมากมาย ดังนั้นการเพิ่ม GLP-1 ก็ช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้น แล้วเราจะเพิ่มได้ยังไง หนึ่ง Direct GLP-1 ได้จากยาเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นปากกาฉีดหรือยาทาน กลไกของยาค่ะ เป็นการสังเคราะห์ที่เรียกว่า artificial อะค่ะ จะทำตัวเสมือนเป็น GLP-1 ค่ะ ไปบอก receptor เหมือนให้เปิดประตูค่ะว่าฉันเป็น GLP-1 นะ สำคัญขีดเส้นใต้เลยนะคะ การใช้ยา GLP-1 ต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์เท่านั้นนะซึ่งยา GLP-1 เนี่ยค่ะถูกมาใช้ในการช่วยเรื่องของเบาหวาน และช่วยลดน้ำหนัก ซึ่งการใช้ยาก็จะได้ผลเร็วเนาะเพราะมันคือยานะ แต่ก็มีผลข้างเคียง ซึ่งก่อนใช้ก็ต้องศึกษาไว้ด้วยนะคะ ผลข้างเคียงระยะสั้นของยา เช่นคลื่นไส้อาเจียน ปวดท้อง ท้องเสีย เบื่ออาหาร ปวดหัว คนที่ใช้ไปเรื่อยมีการศึกษาพบเคสที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะและลำไส้ เขาใช้คำว่า paralyze เลยนะคะ stomach paralyze ก็คือคล้ายๆแบบอัมพาต และพบว่าน้ำหนักตัวที่ลดลงอะค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น lean mass ก็คือเป็นกล้ามเนื้อและกระดูก และพบว่าเมื่อหยุดยาค่ะ น้ำหนักก็จะกลับขึ้นมา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ lean mass ก็คือกล้ามเนื้อและกระดูกเนี่ยมันไม่ได้กลับขึ้นมาเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าน้ำหนักตัวจะไม่กลับขึ้นมาเท่าเดิม แต่เปอร์เซ็นต์ไขมันสะสมจะเพิ่มขึ้น ส่วนราคาของปากกาฉีดนะคะ ก็ราคากลางก็ประมาณนี้นะคะ ซึ่งบางคนถ้าได้แหล่งที่ถูกกว่านี้ก็ก็จะลดลง อันนี้เป็นราคาต่อสัปดาห์ เดือนหนึ่งก็ต้องฉีดสี่ครั้ง หรือถ้าบางคนทานเป็นเม็ดก็ทานทุกวัน ส่วนอาหารเสริมที่เคลมว่ากิน GLP-1 เนี่ยไม่มีนะคะ ตรวจสอบดีๆนะ นอกเหนือจาก Direct GLP-1 โดยการใช้ยาวิธีที่สองก็คือการเพิ่ม GLP-1 แบบธรรมชาติ หมายถึงการกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมน GLP-1 มากขึ้น ให้ร่างกายผลิตเอง ซึ่งเกิดขึ้นได้จากการทานอาหารและการใช้ชีวิตนะคะ และจะเลือกใช้ยาหรือใช้แบบธรรมชาติดี ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่โจทย์ของแต่ละคนนะคะ ก็แนะนำศึกษาข้อมูลเพิ่ม แต่ถ้าจะใช้ยาต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์เท่านั้นนะคะ ถ้าอยากรู้การเพิ่ม GLP-1 แบบธรรมชาติ พิมพ์อยากรู้และกดติดตามกันไว้นะคะ ส่วนใครอยากได้คำแนะนำการเพิ่ม GLP-1 แบบธรรมชาติพิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้